นี่ก็ต้องศึกษาหมอเอาชีวิตจริง
ไปจ้า <laughs> ไปจ้าไปจ้า
พูดดีทำดีนะ
พูดได้ด้วยเหรอ
เขาก็จะระบายสิ่งที่ดีให้ฟังหมด
พูดได้เป็นด้วยเหรอ
อ่ะแล้วป้าทำดีได้ไหม
ฮะ
แล้วป้าพูดดีได้ไหม
ชีวิตจริงอะเราเป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลาย
แล้วทำไมป้าชอบด่าล่ะ
ด่าใครอะ
ด่าฉันนี่แหละ
โอ้ไม่เคยด่าเลย
สาบานไหม
สาบาน
มา
เออ
พี่
สาบานเลยป้าสาบาน
สาบาน
โอเค
สาบาน
เออ
พี่
สาบานเคยด่าไหม
เออเออสาบานนะ
ไม่เคย
เคยด่าไหม
ไม่เคย
โอ้ยบีบเราแรงนี้เดี๋ยวพี่โดนกับ
เคยด่าไหม
ไม่ด่า
เคยด่าไหม คุณเคยด่าไหม
โอ้
ไปอะไรคุณด่าทำไมคุณด่าทำไม
ย ด่า ทำอย่างนี้นะพระ
เอาคุณด่าทำไม
เดี๋ยวพระดำเนินการหรอก
สาบานว่าคุณด่าทุกวันเลยอ่ะ
ให้คนมาแอบยิงเต็มเลยอะ
เอาแล้วช่างเนี่ยแช่งแล้วแช่งแล้ว
ไม่ได้แช่งเลยนะเราพูดความจริงเลยนะ
คือป้า คุยกับเขาได้เลยเขาช่วยได้เลยเดี๋ยวเขาจะปัดให้เช้าเนี่ยตอนเช้าเขาจะต้องปัด เอาบอกเขาเลย
ชีวิตจริงเรารู้ดี
คือ
ชีวิตจริง
นะ
<laughs> วันนี้ชีวิตจริงอย่างเดียวเลย
ไม่
บอกเขาเลยสะกิดแล้วให้ว่าให้กับปัดให้
ช่วยปัดให้หน่อยแกกลางคืนแกนอนไม่หลับนอน
มัน นี่กับหนังนี่มามัน
ห้ามแบวแก
เราจะบอกชีวิตจริงนะดิฉันจริงชีวิตจริงก็เป็นพยาบาลแต่รู้ดีเวลาไปหาหมอไปหาหมอที่ถูกต้อง พระสงฆ์สั่งการเราเต็มที่เลย
ป้าอย่าไปฟ้องผัวดิ
กูไม่ได้ฟ้องใครหรอกนะชีวิตจริงนะจากในรัตดาวสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
อะไรคือใครอ่ะ
พ่อแม่ที่แท้จริงในบ้านพี่น้องทุกคน
พี่แม่ให้เขาปัดไปขอร้องให้เขาปัดเลยเดี๋ยวเขาปัดให้
เดี๋ยวมาเป็นจริง
ช่วย ปัดให้หน่อยค่ะช่วยปัดให้แม่กับ
เดี๋ยว
ป้าฟังก่อนสิ
เฮ้ย
เอาแล้ว เอาพี่บอกเขาเลยขอร้องเขาเลย
ขอร้องช่วยปัดให้ทีค่ะ
มา
เอามาเอา
เป็นมากไหมเนี่ยปวดไหม
ปวดแต่ไม่ปวดมากเลย
เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดขึ้น พระสงฆ์สั่งการ
ผัวก็พูดเลย
ฮะ
นวดไปนวดมาเดี๋ยวนิ้วก็หักหรอก
ฉันรู้ชีวิตจริงแล้วฉันทำอะไรยังไงอะ พูดกันอย่างนี้เนี่ยพระรู้เรื่องหมด
พี่ขอร้องให้เขาปัดเลยอย่าให้เขาจับนะเดี๋ยวเขาขโมยทองนะ
โอ้ยพูดอย่างนี้นะอย่ามาบ้านฉันนะฉันไม่ขโมยใครค่ะ
พี่บอกเขาว่า
เดี๋ยวมากันจริงๆหมดพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิน
อย่าไปจับเนื้อต้องตัวแม่เราเพราะว่าเราขยะแขยงเขาบอกเขาด้วยให้เขาปัดอย่างเดียวพอ
ช่วย
ไม่ขยะแขยงนะคะเป็นคนดีเลิศพระก็จะอวยพระพรค่ะ
พี่บอกเขาเลยว่าอย่าจับบอกเลยอย่าจับอย่าขยงบอกเลย
ว่าอย่าจับอย่ากระเยง
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะเวลามาหาหมอนะคะ
กินยาไหม
เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดจากนิรัตดาวัฒนาดานใน
กินแก้วเดียวเมื่อวาน
บังคับดิ
มาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
บังคับแล้วครับบ้วนออกหมดเลยครับ
บีบจมูกเนี่ย
บีบหมดเลยครับ
ต้องกรอก
กรอกพี่หมูกรอกแล้วครับก็ไม่ออกครับเลือด
กรอก
ดีขึ้นไหมคะ
กัดฟันเลือดออกเลย
ฮะ
ไม่ยอมเดินเองด้วยครับ
ไม่ดี
กินข้าวไหม
ไม่ปวดโดนอะไรมาเนี่ย
ไม่กินครับ
ไม่ปวดไอ้ดีไอ้นี่ไม่ปวด
ปิดหน้าอย่างเดียวเลยครับ
เอา
แต่ในหัวมัน
เอามือออกมานะ
ไม่รู้จักเลย
มือออกดิเป็นผีปอบเลย
รู้จักเลย
เออมันก็มองเห็นปกตินี่
อืม
เดินก็เดินมาได้
จับอาบน้ำตดผมเมื่อวานได้ครับก็ใส่กางเกงเองได้ครับแต่ไม่ยอมทำ
เออนั่งดี
เนี่ยเหรอพี่แบมบอกว่าอะไรเหรอ
ปิดหน้าอย่างนี้ตลอดครับ
เนี่ยเหรอ
พี่บอกเขาว่าอย่าจับมือแม่เราเราขยักขยงบอกเขาเลย
อย่าจับแม่มือเรากระยะกระเยง
เราไม่ได้จับเต็มที่อย่างปากคนพูดนะคะ
เออ
บอกอย่าจับขอร้องอย่าจับป้าไปจับมือเขาทำไม
โอ้ยระวังเรียบร้อยนะ
เขาไม่ให้จับก็ลูกเขารังเกียจแล้วว่า
คุณเป็นคนบ้านไหนล่ะ
บ้านนี้แหละ
ไม่ใช่เลยนะกำลังมากันเต็มที่
ป้าอย่าไปจับมือเขาดิ
ไม่ต้องมาสอนนะ
พี่บอกเขาเลยว่าออกจากนั้นไปเกะกะบอกพี่บอกเขาเลย บอกเขาเลยบอกว่าออกจากนี้ไป
ออกจากนี้ไปเกะกะ
บ้านฉันนะ
พี่บอกเขาเลยบอกเขาเลย
ฉันนั่งเรียบร้อยคนที่สั่งอย่างนี้เดี๋ยวจะมีคนมาแอบยิง
ออกจากนี้ไปซะ
พี่บอกเขาเลย
เออ
เพราะว่า
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวพี่ชายมาหลายคน
กั้งช่วยกั้ง กั้ง
ข้างช่วย
เอาพี่บอกเขาเลย
ว่าก็ว่าออกจากนี้ไป
เออออกไปเลยบอกไปเลย
ออกจากนี้ไปก็ว่า
ครับ
พูดแล้วให้ไอ้คนนี้ออกจากบ้านฉันไป
ไม่ถ้าพี่ไม่พูดผมไม่รักษาให้นะ
เออเออเออ
เอ้ย
ก็ว่า
พระสงฆ์ก็สั่งการสั่งงอนแล้วว่าชีวิตจริงศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุงพ่อสถานไม่ใส่เอง
ตอแหล
ไม่ตอแหลหรอก
พี่บอกเขาเลยว่าออกจากนี้ไปผมเห็นที่หน้าเขาออกไป
เดี๋ยวพระจัดการ
พี่บอกเลย
ก็ว่าออกจากนี้ไป
ไม่ต้องไปทำตามคำพูดเขาบอกนะ
พี่บอกเลยขอร้องผมนะไม่งั้นผมไม่รักษาให้นะ
ก็ว่าก็ลงก็ไม่ดักได้
รักษาเรื่องอะไรอะ
ไม่สบาย
อืม
โอ้ยอย่ามาพูดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นนี้นะ
พี่บอกเขาเลยออกไปออกไป
ก็ว่าออกไปออกไปออกไป
เดี๋ยวก็มาชีวิตจริงกับพี่ชายพี่สาวเยอะ
พี่ขอร้องบอกเขาออกไปเลย
ตายเป็นเรื่อง
ก็ว่า
หัวจะปวด
พี่พูดดังๆหน่อยดังๆแกไม่ค่อยได้ยิน
ปวด
ก็ว่าก็ออก
ไล่คนนั้นน่ะออกไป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 
พี่เล่าดิไล่ดิ
เรานะชีวิตจริงเดี๋ยวมากันเยอะเลยตำรวจ
เนี่ยชีวิตจริง
อืม
โอ้โหย
ชีวิตจริง
ดีนะเดี๋ยวนะชีวิตจริงพระก็ดำเนินกิจการหมด
เอาไป
บอกดิป้าพี่บอกเขาดิ
พี่บอกให้ออกไปเลย
ก็บอกให้ออกไปเลย
ดังๆดังๆดัง
ก็บอกให้ออกไปเลย
ชีวิตจริงฉันบ้านนี้ค่ะ
อืม
เขาไม่ใช่พี่
ใช่จากนี้รัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
อือหือ
เขามาขโมยของพี่บอกดิ
ปาล์ม
เฮ้ยไม่เคยขโมยใครเลยนะ
พี่บอกเขาออกเอาไป
ปากอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวตำรวจก็มาโดยอัตโนมัติ
พี่บอกเขาเลยให้เขาออกไป
ไม่ต้องพูดเป็นคนดีไม่รู้เรื่อง
ป้าช่วยบอกเขาเลยว่าให้เขาออกไปไม่งั้นผมรักษาป้าสองคนไม่ได้นะ
เป็นไรอะ
โอ้ยเขาไม่รักษาหรอก
อืม
ปากอย่างเงี้ยพระก็จะจัดการ
ป้าช่วยกันไล่ดิ
ไล่ไปเลย
ไล่ออกไปเลย
ออกช่วยออกไปหน่อยจ้ะ
เออเออเออ
ไม่ออกนะ
เออ
เรารัตนาหอเลเป็นพยาบาลลูกคุณพ่อสถานคุณแม่สะอิ้ง ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
พี่สองคนช่วยกันดิ
พี่ช่วยเราเลย ให้เขาออกไป
ใช่
เดี๋ยวงั้นไม่ได้รักษานะ
ป้าช่วยออกมาหน่อยช่วยออกไปหน่อย
เออเออ
จะมาได้อย่างนี้ได้ไหมจะมาได้อย่างนี้ได้ไหมจะมาได้อย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่เราไม่ได้รักษาตัวนี่เรามารักษาตัวมาจากหาดใหญ่นู้น
เออเออมาไกลด้วย
อ่ะก็กลับบ้านไปเลยค่ะ
อ้าวอ้าวทำไมไล่เขาอย่างนั้นล่ะป้า
โอ้ยชีวิตจริงท่านเป็นคนดีนะ
พี่ไล่ออกไปเลยนะ
พี่ ไล่ออกเลยเร็วๆไม่งั้นพี่ไม่ได้รักษานะ
คนนี้ก็ไม่ใช่บ้านฉันเลยนะเดี๋ยวพัด ตำรวจมากันเยอะเลย
ป้าช่วยออกมา
ไม่ต้องออกนะ
เออเออ
ชีวิตจริงไงรัตนาฮอเลยคือบ้านหลังนี้ มันก็เถอะมานั่งตรงนี้มา
ไปให้เขาออกไปให้เขาออกไป
ป้าไล่เขาออกไปเลยเอ้ยพี่ไล่ออกเลย
ฉันไม่ออกนะ เดี๋ยวพี่ชายได้มาหมดทุกคนเลย
ช่วยยกมือไหว้ได้แล้วนี่
ไม่ต้องค่ะ
พี่ให้ออกไปก่อนเร็วไม่งั้นผมปัดไม่ได้
ก็ปัดไม่ได้ก็ปัดไม่ได้
ไอ้นี่มันสั่งไม่ต้องฟังนะ
ก็ปัดไม่ได้จ้ะ
ไม่ต้องปัดก็ได้
ปัดเลยนะนี่มารักษาถึงจากงานนี้มาถึง
เดี๋ยวก็มากันเต็มที่หมด
พี่ไล่ออกไปเลยออกแล้วไล่ออกไปเลย
ไม่กิน
โอ้ยทำอย่างนี้เลยเดี๋ยวพี่โนดมากันตำรวจเยอะเลย
พี่เร็วๆพี่ช่วยหน่อยให้เขาออกไปเลย
พี่ดึงออกเลยดึงออกไปเลย
ช่วยกันดิ
ดึงออกไปเลย
โอ้ยทำไมพูดกันอย่างนี้ โอ้ย
ดูแรงดูแรงดูแรงดิดูแรงนะ
มึงนะเป็นเจ้าหน้าที่บ้านนี้นะรัตนาหอเลย
โอ้โหก็เป็นเจ้าหน้าที่
เดินมากันเต็มเลย
โอ้โหเป็นเจ้าหน้าที่ด้วย
พี่บอกเขาว่าขอร้องออกไปเลยขอร้อง
ขอร้องที่
ไม่ต้องขอร้องกันนะ
เออเออเออ
ไม่ต้องพูดกันนะ เออเดี๋ยวมากันเต็มที่แล้วพี่ชายพี่สาว
ใช่ไม่งั้น ผมปัดไม่ได้
โอ้ยเราชีวิตจริงนะ เดี๋ยวพระก็จัดการหมดเลยบ้านเหนือบ้านใต้เดี๋ยวเดิน
พี่บอกเขาเลยขอร้องให้ออกไปพูดดังดัง
พูดดังๆพูด
ขอร้องออกไปที่ขอร้อง
พี่
ขอร้อง
เขาพูดดังก็ไม่ถูกต้องนะ พี่ก็เป็นคนดีในบ้านกันเนี่ย
ไปทุบหัวเขาแล้ว
ไม่ได้ทุบหัว
เออ
พี่บอกเขาเลยว่าออกก็ออกไปงั้นผมปัดไม่ได้
ก็ปัดไม่ได้ก็ปัดไม่ได้ก็
ก็จะมาปัดไม่ได้บ้านฉันทำไมล่ะ ไปปัดที่อื่น ดิฉันเป็นพยาบาลที่เรียบร้อยพระสั่งสอนหมดแล้ว
นี่ดื้อ
เดี๋ยวมาหมดเลยพี่โนพี่ดันไดพี่ศักดิ์นิน
พี่บอกเขาเลยออกไปขอร้องไป
ไม่ออก
น้ำจ้างความ
ก็ช่วย
อ่ะไปกันเลยไปไม่ต้องเอ่ยปาก
บ้านรัตนานะ
อย่า
ได้ซื้อยาไปทานต่อกัน